กรมการพัฒนาชุมชน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ตระหนักถึงวิกฤตการณ์การเปลี่ยนแปลงทางด้านสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ สังคม และการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่มีความรุนแรง ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของประชาชน จากปัญหามลภาวะทางดิน น้ำ อากาศ ปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำ การขาดรายได้ สังคมเกิดความแตกแยก ขาดความสามัคคีวิถีชีวิตชุมชนเลือนหายมากขึ้น จึงสนับสนุนส่งเสริมการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชน ภายใต้การมีส่วนร่วมของประชาชน สร้างภูมิคุ้มกันให้ชุมชนสามารถพึ่งตนเองได้ มีความมั่นคงทางอาหาร สิ่งแวดล้อมและสังคม ด้วยกระบวนการเพิ่มขีดความสามารถของผู้นำชุมชน ให้สามารถเป็นแกนนำหลักในการบริหารจัดการชุมชนสร้างการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน การอนุรักษ์ดิน น้ำ ป่า การปกป้องดิน สร้างความสามัคคีของคนในชุมชน ตามคติพจน์ หนึ่งหมู่บ้าน สามารถดูแลได้ทั้งตำบล สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลลำนาราย อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี เป็นพื้นที่ดำเนินโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงมีเป้าหมายสำคัญร่วมกันคือ มุ่งสู่การเป็นตำบลสุขภาวะ ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน โดยดำเนินการพัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชน ในพื้นที่จำนวน สิบห้า คน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาสู่การปฏิบัติ สอง ส่งเสริมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนเอามือสามัคคี ทำความดีด้วยหัวใจ สาม การบริหารจัดการดิน น้ำ ป่า เวทีเสวนาและการประกาศเจตนารมณ์เนื่องในวันดินโลก สี่ วิธีการการประชาสัมพันธ์ การดำเนินงาน ห้า การจัดทำแผนปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนกิจกรรม สู่หนึ่งหมู่บ้านสามารถดูแลได้ทั้งตำบลสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งนี้ผู้นำที่ผ่านการฝึกอบรมได้ร่วมบูรณาการกับภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและเอกชน ขับเคลื่อนงานขยายผลการดำเนินงานในพื้นที่ หก หมู่บ้าน ประกอบด้วยกิจกรรมสำคัญได้แก่ การปลูกข้าวอินทรีย์ การปลูกผักอินทรีย์แปลงใหญ่ การส่งเสริมการแปรรูป สมุนไพรแจง และพัฒนาศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดล สู่การพัฒนาที่สมบูรณ์ ยั่งยืน และประชาชนพึ่งพาตนเองได้ในอนาคต